สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเราเองนะคะ เราเชื่อว่าคลิปนี้ใครที่ตามเรามาจาก TikTok ก็น่าจะตั้งตารอคอนเทนต์นี้อยู่เหมือนกันเนาะ อ่าน TGAT ยังไงให้ได้คะแนน 90 บวก ฉบับอ่านเอง แล้วก็เตรียมตัวภายในระยะเวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอขึ้นคะแนนก่อนนะคะ เราได้คะแนนเฉลี่ย 90.416 นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์วิธีการเตรียมตัว แล้วก็วิธีการฝึกทำข้อสอบฉบับที่เราได้ไปทดลองมานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเด็กรุ่นถัดไปเนาะ เด็ก 69 70 71 72 73 ยาวๆไปเรื่อยๆเลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรามั่นใจว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนแน่ๆค่ะ โอเค ฉะนั้นเราก็เริ่มกันเลย โอเค ในการเตรียมตัวสอบใช่ปะสิ่งแรกที่เราควรจะทำในทุกๆข้อสอบเลยนะ ก็คือการรู้จักข้อสอบค่ะ ก่อนที่เราจะไปสอบเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราจะไปสอบมันคืออะไรถูกปะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือเราไปดูก่อนว่าข้อสอบ TGAT คืออะไร มีกี่ข้อ มีกี่ part ให้เวลากี่ชั่วโมง แล้วก็มักจะสอบในช่วงไหนของปี อะไรประมาณนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานก็คืออยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับข้อสอบ TGAT ให้ได้มากที่สุดก่อน ถ้าเอาชัวร์ก็คือไปดูในเว็บไซต์ของ TCAS ได้เลยค่ะ แต่โดยคร่าวข้อสอบ TGAT มันจะแบ่งเป็น 3 part ใช่ไหม ก็จะมี part ภาษาอังกฤษ part การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็ part สมรรถนะการทำงาน ต่อมาหลังจากที่เราไปดูแล้วว่าโอเค ข้อสอบมันหน้าตาเป็นยังไง มีโครงสร้างประมาณไหน อย่างต่อมาก็คือการลองทำข้อสอบค่ะ สิ่งแรกที่ทำก็คือเราไปซื้อ mock test มา เอามาทำก่อน เพื่อที่จะมาดูว่าตอนนี้คะแนนของเราในแต่ละ part อะอยู่ประมาณไหน แล้วก็คะแนนรวมของเราอะอยู่ประมาณไหน ซึ่งตอนนั้นเราซื้อข้อสอบของ TCASter มานะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาทำแบบไม่รู้เรื่องเลย คือไม่รู้จักอะไรมาก่อนเลย ทำเท่าที่ตัวเองมีความสามารถตอนนั้น ปรากฏว่าได้คะแนนรวมประมาณ 77 นะคะ TGAT 2ที่มันเป็น part การคิดอย่างมีเหตุผลอะเราได้ประมาณ 63 เองมั้งประมาณนั้นเต็ม100เราก็เลยแบบโอเค งั้นปัญหาหลักๆ มันน่าจะอยู่ที่ TGAT2 สินะ ตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะไปเน้นเพิ่มคะแนนใน part ไหน ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถฝึกได้อย่างตรงจุดมากขึ้น ไม่ได้แบบฝึกทุกๆอย่างไปเรื่อยๆ แบบที่เราไม่รู้เป้าหมายเลย โอเค ทีนี้พอลองทำข้อสอบแล้วใช่ปะเราก็อยากให้ทุกคนลองตั้งคะแนนที่อยากได้ขึ้นมาค่ะ ตั้งสูงไว้ก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะได้มีเป้าหมายว่าโอเค เราต้องพยายามมากขึ้นอีกเท่าไหร่ ต้องทำคะแนนให้ได้มากขึ้นอีกเท่าไหร่ เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันที่แต่ละ part กันนะคะ เริ่มแรกก็คือ TGAT 1 หรือว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับเราเราไม่ได้เครียดใน part นี้มาก เพราะว่าเราพอจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อย่างก็คือคำถามจะไม่ได้ซับซ้อนเท่ากับ alevel วิชาภาษาอังกฤษนะคะ คือภาษาอังกฤษใน TGAT เนี่ยมันจะมีบทความที่สั้นกว่า มีบทสนทนาที่เข้าใจง่ายกว่า ไม่ได้มีการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนเทียบเท่ากับของ alevel วิชาภาษาอังกฤษนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่แม่นภาษาอังกฤษเราก็แนะนำว่าอยากให้เรา maintain สมองให้ได้อ่านภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้ได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆค่ะ เพราะด้วยความที่ part เนี้ยมันคือการสื่อสารภาษาอังกฤษใช่ปะแน่นอนว่าเราก็ต้องเข้าใจภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกภาษาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเราให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น ให้มันได้อยู่ใน ทุกๆวันของเราอะสมองเราก็จะสามารถคลิกแล้วก็ทำความเข้าใจกับภาษาอังกฤษทำความเข้าใจกับโจทย์ได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้น เราอยากให้ทุกคนมองว่าภาษาอังกฤษอะมันคือภาษาที่สามารถเรียนรู้ได้โดยที่ไม่ต้องทำจากการนั่งทำข้อสอบอย่างเดียว คือมันสามารถเรียนรู้ได้จากการดูหนัง ฟังเพลง ดู TikTok หรือว่าแบบอ่านการ์ตูน อ่านนิยาย คือมันมาจากทุกๆอย่างได้เลย ฉะนั้นถ้าใครที่ยังพอมีเวลาในการเตรียมตัว เราอยากให้ทุกคนอะลองปรับทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่ว่าการใช้ภาษาอังกฤษของเรามันจะได้ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แต่ว่าใครที่แบบมาดูคลิปนี้ตอนเหลือเวลาประมาณ2สัปดาห์สุดท้าย แล้วก็ไม่มีเวลาแล้วอะไรอย่างนั้นอะเราก็แนะนำว่าฝึกทำข้อสอบภาษาอังกฤษโดยเฉพาะไปเลย ในส่วนของหนังสือที่เราใช้ฝึกมือนะคะ เราใช้เล่มนี้ค่ะ TGAT เล่มสีม่วงของดร.สุภวัฒน์นะคะ ก็หลายๆคนบอกว่าเป็นเล่มที่ความยากใกล้เคียงกับข้อสอบจริง ซึ่งเราก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะ คือมันก็ไม่ได้ยากเกิน แต่ก็ไม่ได้ง่ายไปซะหมด ก็ลองใช้เล่มนี้ไปฝึกมือกันได้นะคะ
นอกจากนี้ใครที่อยากฝึก idioms เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลย ก็จะมีหลาย ๆ คนที่เขาลงสรุป idioms ที่ออกข้อสอบบ่อย ๆ นะคะ ทั้งนี้ก็อย่าลืม double check ความถูกต้องของข้อมูลด้วยนะคะ
ต่อไปไปกันที่ TGAT 2 ด้านในมันก็จะมีหลากหลาย skill หลากหลายแนวข้อสอบมากๆนะคะ โอเค งั้นเราก็ไปดูทีละ part กันเลยค่ะ part แรกก็คือพวกภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ยก็คือจะมีทั้งอ่านจับใจความสำนวนสุภาษิต เติมคำในช่องว่างหรืออะไรต่างๆนะคะ เราแอบรู้สึกว่ามันมีความคล้าย alevel ภาษาไทยเหมือนกัน แต่ว่าใน TGAT เนี้ยมันจะง่ายกว่านิดหน่อย ภาษาไทยเอาตรงเป็น part ที่เราทำแล้วก็ผิดบ่อยและเยอะที่สุดเหมือนกัน ก็ไม่มีคำแนะนำอะไรอื่นนอกจากฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะทำโจทย์เยอะๆทำให้เราเห็นข้อสอบให้ได้มากที่สุด พยายามไปเรียนรู้เอาจากเฉลย เรื่องสำนวนสุภาษิตก็คือเรียนรู้จากเฉลยเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ที่ในอินเทอร์เน็ตที่เขาจะมาแชร์สำนวนสุภาษิตใช่ไหม จริง ๆ ก็สามารถไปหาอ่านดูได้นะคะ แต่ว่าคำเตือนอยากให้ทุกคนไป double check ความถูกต้องของข้อมูลอีกทีนะคะ ในกรณีที่เราเอาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ เพราะว่าอย่างปีเราเราก็ไปเจอข้อมูลที่ไม่ได้ถูกต้อง แล้วก็แบบมีคนแชร์ต่อเยอะมากๆเลย ก็คือเหมือนเป็นการส่งต่อความรู้ที่มันไม่ถูกต้องมา ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ภาษาไทยไม่ค่อยมีอะไรนอกจากลองฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะ part ต่อไปก็คือ part อนุกรมมิตินะคะ อนุกรมคือมันจะมี pattern อยู่ไม่กี่แบบ วิธีฝึกของเราก็คือฝึกทำ part อนุกรมให้ได้เยอะๆ เพื่อให้เราได้เจอ pattern หลาย ๆ รูปแบบนะคะ คือ pattern ของอนุกรมอ่ะมันจะมีทั้งแบบที่ง่ายมากๆเลยก็คือเพิ่มทีละ 2 ไปเรื่อยๆ หรือว่าลดลงทีละ 3 ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือจะเป็น part ง่าย ไปจนถึงยากแบบที่เพิ่มทีละ 2กำลัง 5 อันต่อไปเพิ่มทีละ 1กำลัง 4 0กำลัง 3 1กำลัง 2 อะไรเงี้ย คือมันจะมีการลดหลั่นของตัวเลขที่ซับซ้อนกว่าแบบแรก อนุกรมก็จะมีหลายแบบมากนะคะ ทุกคนก็ต้องไปฝึกมือเนาะ ไปลองเห็นว่าอนุกรมมันมีรูปแบบไหนบ้าง เวลาเราเจอชุดตัวเลขเราก็จะได้ ลองเดาก่อนว่าเฮ้ย pattern ที่เป็นไปได้คืออะไรนะคะ อันนี้มันอาศัยประสบการณ์ล้วนๆเลยอะคือถ้าทุกคนเจอมาเยอะก็จะยิ่งมี option ในหัวให้เลือกเยอะนะคะ ถ้าฝึกเยอะๆเราเชื่อว่าทำคล่องแน่นอน ต่อไปก็คือการเปรียบเทียบเชิงปริมาณ ก็คือเขาจะมีมาให้ 3 ช่อง แล้วเขาก็จะถามว่าช่องไหนมีค่ามากที่สุด ซึ่งก็จะใช้ความรู้เลขพื้นฐานนะคะ ก็จะมีทั้งการหาค่าเฉลี่ย หาสถิติพื้นฐานเลย มัธยฐาน ฐานนิยม มีการหาพื้นที่ในรูปทรงต่างๆนะคะ part นี้ใครที่ยังไม่แม่นเลขก็ต้องไปฝึกเลขให้ได้เยอะๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบทำแบบชุบชับ แล้วก็จะมีพวกแก้สมการด้วย แต่ก็จะเป็นการแก้สมการแบบไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก part ที่เราคิดว่าเน้นฝึก เน้นทำโจทย์เยอะๆเลย ต่อไปก็คือเรื่องของความเพียงพอของข้อมูล อันนี้ก็คือเขาจะมีข้อมูลกอไก่แล้วก็ข้อมูลขอไข่มาให้ แล้วก็จะมีโจทย์มา สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องวิเคราะห์ว่าในการตอบคำถามที่เขาถามเรามาเนี่ย เราต้องใช้ข้อมูลกอไก่ หรือข้อมูลขอไข่ หรือทั้งสองข้อมูล หรือว่าทั้งสองข้อมูลไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ที่เราต้องทำ ซึ่งก็อาจจะสร้างความสับสนได้อยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าวิธีการทำของเราก็คือเราไปอ่านคำถามว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็อ่านข้อมูลทีละข้อ สมมติว่าเราจะดูกอไก่ก่อน เราก็ปิดขอไข่ไปเลย ทำเหมือนกับว่าไม่เคยอ่านอะไรเลย แล้วไปอ่านกอไก่ก่อน แล้วก็ไปดูว่าข้อมูลกอไก่มันไปทำให้เกิดคำตอบได้ไหม ถ้าทำไปทำมาเรารู้สึกว่ามันยังหาไม่ได้ เราก็ไปดูข้อมูลขอไข่ แล้วก็ไปดูว่าข้อมูลขอไข่มีข้อมูลที่ขาดหายไปไหมที่จะเอามาเติมให้มันหาคำตอบได้ ก็ต้องหาให้ได้ว่าในการไปสู่คำตอบนั้นน่ะเราขาดข้อมูลในส่วนไหน และสิ่งที่เขาให้มามัน provide ข้อมูลที่เราต้องการหรือเปล่า ก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ <laughs> โดยรวมเรารู้สึกว่าTGAT 2มันก็คือการฝึกทำโจทย์เยอะๆเลย part ต่อไปคือ part โจทย์ปัญหาที่ไม่ได้ยากมากนะคะ ถ้าเทียบกับพวกเลข A level 1 อะไรเงี้ย ก็จะเป็นการแบบบวกลบคูณหาร การคิดเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีพวกความน่าจะเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่ความรู้ที่ใช้ใน part นี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ Part ต่อไปคือ part พับกล่องนะคะ พับกล่องมันจะเน้นการคิดแบบพลิกไปพลิกมานิดหนึ่ง เป็นอีกหนึ่ง part ที่เราทำครั้งแรกก็ผิดเยอะเหมือนกันนะคะ ในการพับกล่องอะสิ่งสำคัญของการหาข้อที่ถูกคือการตัด choice ที่ผิดค่ะ ระหว่างทางเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูก แต่ระหว่างทางเราจะเห็นแน่ๆว่าข้อไหนมันไม่ถูกแน่ๆ ไอ้ตรงนั้นอะเราก็พยายามตัด choice ไปเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่อะเวลาเรามองจุดผิดออกแล้ว1จุดอะเราจะสามารถตัด choice ได้ประมาณ 2 ข้อ ซึ่งถ้าเราตัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเจอคำตอบเอง แล้วก็ในการดูพับกล่องนะคะ ก็คือเราจะ mark จุดใดจุดหนึ่งไว้เป็นพิเศษ เดี๋ยวพาทำข้อหนึ่ง
โอเค จากข้อ blueprint ข้อนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหน้าให้ดูหลักๆ 3 หน้าก็คือหน้าตรงนี้เนาะ เราก็จะเลือกโฟกัสก่อนว่าเราจะโฟกัสไปที่จุดไหน ซึ่งเราจะขอโฟกัสไปที่หน้านี้แล้วก็หน้านี้ ถ้าเราเอา2หน้านั้นมาประกอบกัน เอาแค่2หน้านะ ตรงนี้เราจะเห็นอะไร เราจะเห็นว่าการที่2หน้านี้มาแปะกันมันจะมี space ตรงนี้ว่างอยู่ แปลว่าสีดำกับสีขาวตรงนี้ มันจะไม่ติดกันไม่ว่าจะพับยังไง ถ้าเรามาดู choice ข้อแรกเราก็จะเห็นว่ามันไม่มี space ตรงนี้ถูกปะก็ตัดออกไป ข้อที่ 2 มี space พอได้อยู่ เก็บไว้ ข้อที่ 3 ไม่มี space เลย ตัดออก ข้อที่ 4 ไม่มี space เลยเหมือนกัน ตัดออก แล้วก็ข้อสุดท้ายไม่มี space เลยเหมือนกัน ก็ตัดออก กลายเป็นว่าสรุปเราโฟกัสแค่ที่เดียว เราดูแค่จุดเดียว เราก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบข้อ 2
ประมาณนี้ก็คือเป็นการ mark จุดหนึ่งไว้โฟกัสแค่จุดหนึ่งแล้วก็ไปดูว่าอะไรที่มันตรงอะไรที่มันไม่ตรง ต่อไปก็คือแบบหาภาพต่าง มันจะมีภาพตัวอย่างมาให้ แล้วมันก็จะมี choice ให้เราดูเยอะแยะ แล้วก็หาว่า 1 ใน 5 ภาพนี้ ภาพไหนเป็นตัวปลอม <laughs> ภาพที่มันเป็น choice ที่เอามาให้เราอ่ะ มันก็จะเป็นภาพเดิมที่มีการพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลัง วิธีทำของเราก็คือเราจะไปดู choice แล้วเราก็จะจินตนาการก่อนว่า choice เนี้ยมันเกิดจากภาพ original ที่หมุนไปทางไหน part หาภาพต่างจะซับซ้อนนิดนึง ก็ลองพยายามตัด choice ดูนะคะ แต่ส่วนใหญ่ความไม่เข้าพวกของมัน มันจะไปอยู่ที่แบบรูป 1 2 4 5 มีขอบเหลือไว้ แต่รูป 3 ไม่มีขอบเหลือไว้ เอออะไรประมาณนั้น มันเป็นแบบจุดเล็กๆขององค์ประกอบของรูปอ่ะ อันนี้ก็คือลองไปดูภาพให้มันแบบแม่นๆ ก็อาจจะมึนหัวในช่วงแรกๆ แต่ว่าดูไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบ เราก็จะเห็นรูปมันหมุนเองอะทุกคน <laughs> อันนี้ออกแนวเมาๆนิดนึง แต่ว่าใช่ คือถ้าดูไปเรื่อยๆ มันจะเห็นว่าอยู่ๆภาพมันก็หมุนเองได้นะคะ part ต่อไปก็คือ part หมุนภาพแบบ 3 มิติ ก็คือเขาจะมีตัวอย่างมาให้ปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ดูว่าเราต้องหมุนยังไงให้ได้ตาม pattern ของภาพตัวอย่าง ซึ่งวิธีทำก็คือนั่นแหละทุกคนมองจนกว่าเราจะเห็นว่าภาพมันหมุนได้ <laughs> หรือใครที่แบบชอบต่อเลโก้ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เปรียบในส่วนนี้ เพราะว่าเห็นบล็อกเห็นอะไรมาตั้งแต่เล็กๆเนาะวิธีการหมุนภาพของเราก็คือหมุนไปทีละแกนนะคะ คือในการหมุนสิ่งสิ่งหนึ่งมันจะไปได้ทั้งซ้ายขวาบนล่างหน้าหลังอะไรอย่างนั้นใช่ปะแต่ว่าเวลาดูให้ดูไปทีละแกนก็คือให้หมุนซ้ายขวาก่อน แล้วก็ค่อยหมุนบนล่างนะคะ อย่าหมุนแบบฟึบอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้มันอาจจะดูยากไปนิดนึงก็ไปทีละแกนนะคะ ตอนเราทำเราก็มีความแบบแอบหมุนคอนิดนึง ก็อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ ทุกคนมีวิธีการดูยังไงก็ลองไปปรับใช้กันได้นะคะ ต่อไปคือ part แบบประกอบภาพก็เป็นแนวที่ค่อนข้างยาก แต่ก็ต้องทำใจว่ามันมีนะคะ คือ part เนี้ยเขาจะมีรูปเต็มมาให้ใช่ปะแล้วเขาก็จะมีชิ้นส่วนชิ้นที่ 1 มา แล้วก็ให้เราหาว่าชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เราจะเอามาประกอบให้เป็นภาพเต็มเนี่ยมันคือชิ้นไหน เราก็ต้องไปดูก่อนว่าไอ้ choice ที่เขาให้เรามา เอาไปประกอบตรงไหนของชิ้นที่ 1 แล้วเราถึงจะได้ชิ้น final ซึ่ง part นี้เราก็ต้องพยายามหาจุดโฟกัสนะคะ คือมองว่ามันเหมือนมันเป็นแบบตีนตุ๊กแกที่เราจะเอา บล็อก 1 กับบล็อก 2 มาชิดติดกันอะพยายาม mark จุดโฟกัสว่าเราจะโฟกัสไปที่แผ่นไหน คืออย่างแบบอ่ะข้อนี้มันก็จะมีทั้งแผ่นทึบแล้วก็แผ่นที่เป็นลาย dot ใช่ปะสมมุติว่าเราจะโฟกัสแผ่นทึบก่อน เราก็ไปดูว่าแผ่นทึบเนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับรูปเต็ม เราต้องเอาไปแปะตรงไหน แล้วเราก็ค่อยๆตัด choice ว่าภาพไหนที่มันดูเป็นไปไม่ได้แน่ ๆ ในการเอาไปแปะ ซึ่งครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกตัด choice ได้ประมาณข้อหรือ 2 ข้อนะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆ จนเจอคำตอบ อาจจะสร้างความสับสนได้ในช่วงแรกๆ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ choice ที่ให้มาเนี่ย เราต้องเอาไปประกอบในส่วนไหนถูกปะแต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> คือคลิปนี้keyword ก็คือฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็คืออนุกรมภาพ อันนี้น่าจะไม่ซับซ้อนมาก ก็คือเขาจะมีแบบอนุกรมมาให้เนาะ แล้วก็ดูว่าภาพต่อไปหน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่เราก็จะพอเห็น motion ของมันเนาะ อย่างแบบรูปแรกมันอยู่จุดนี้ รูปที่ 2 มันเคลื่อนไป 1 จุด รูปที่ 3 มันเคลื่อนไป 1 จุด รูปที่ 4 มันก็ต้องเคลื่อนไปอีก 1 จุดใช่ปะประมาณนั้น ตรงนี้ก็เหมือนอนุกรมตัวเลขอะค่ะ ลองหาความสัมพันธ์ดู แต่เราคิดว่าอาจจะง่ายกว่าอนุกรมตัวเลขตรงที่ว่าเรามองเห็นภาพมันมากกว่า ต่อไปคืออุปมาอุปไมยภาพอ่ะ ก็คือเขาจะมีตัวอย่างมาให้ดูก่อนว่าจาก A ไป B มันเปลี่ยนไปอย่างนี้ และให้เราไปหาเอาเองว่าคือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น แล้วเราก็ต้องมาดูจะเลือกการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับไอ้ตัวอย่างนั้นนะซึ่งก็ต้องไป crack ดูว่าไอ้ภาพตัวอย่างที่เขาให้มา มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไป มันเปลี่ยนรูปทรงไหม มันเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนจากทึบเป็นโปร่ง มันเปลี่ยนจากโปร่งเป็นทึบ เปลี่ยนจากรูปใหญ่สุด เป็นรูปในสุด เออ อะไรประมาณเนี้ย ก็ต้อง crack ก็ต้องไปแกะให้ออกค่ะ part สุดท้ายก็คือใช่ปะ part สุดท้ายปะยัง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 สอง part สุดท้าย
โอเค ต่อไปก็คือจะเป็น part แบบสรุปความนะคะ ก็จะเป็นแนวข้อสอบที่เราต้องใช้เวลาในการอ่านในการทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องมีสติมากๆค่ะ แนวนี้ก็คือเขาจะมีข้อมูลมาให้เนาะ อย่างอันนี้ก็แบบครอบครัวของฉันมีพี่น้อง 4 คน เขาก็จะมีข้อมูลมาให้ แล้วเขาก็จะเอาประโยคกขคมาให้เราดู เพื่อที่ว่าให้เราสรุปว่าข้อสรุปใดถูกต้องค่ะ ทีนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาข้อมูลตรงนี้ที่เขาให้มาวาดให้เห็นภาพมากขึ้น เราก็อาจจะแบบวาดคนในครอบครัว 4 คน แล้วก็ลองเรียงลำดับข้อมูลที่เขาให้มา ข้อที่เราจะเลือกตอบคือข้อที่เรามีหลักฐานมั่นใจแน่ๆว่ามันจะเกิดขึ้น 100% แบบต่อไปก็คือแบบวิเคราะห์ข้อความค่ะ ก็คล้ายๆกัน คือใช้เวลาในการวิเคราะห์ แล้วก็ต้องมีสติมากๆนะคะ ก็จะมีข้อมูลมาให้ แล้วก็เขาก็จะมีเงื่อนไขมา ก็จะถามว่าข้อสรุปใดถูก ข้อสรุปใดผิด ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออะไรที่เรามีหลักฐานชัดเจน ก็จะถือว่าข้อสรุปนั้นถูก แต่ว่าอันไหนที่ข้อสรุปยังไม่ชัดเจน คือยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันจะเกิดขึ้น 100% อันนั้นเราจะตอบว่ายังสรุปไม่ได้นะคะ
ประมาณนี้ part พวกนี้จะเน้นใช้สตินะคะ ทีนี้หนังสือที่แนะนำนะคะก็คือ สองเล่มของอาจารย์ขุยเลยนะคะ เป็นอาจารย์ขุยสีน้ำเงิน คือเป็นเล่มที่แบบดังทั่วบ้านทั่วเมืองมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ขอยืนยันค่ะว่าดีมากจริงๆ คือเราจะได้ฝึกเยอะมากๆ ได้ฝึกมือจนแบบจนคล่อง จนมองเห็นรูปภาพมันหมุนเองได้ อะไรประมาณนั้น เล่มนี้ดีมากๆนะคะ อีกเล่มก็คือเป็นเล่มสีขาวของอาจารย์ขุยเหมือนเดิม อันนี้ก็คือจะเป็นชุดข้อสอบและเขาจะให้ข้อสอบมา 7 ชุดนะคะ เอาไว้ฝึกมือฝึกทำ จริงๆ ตอนนี้เราก็ทำไปไม่หมดหรอก น่าจะทำไป 2-3 ชุดเอง ประมาณนี้สำหรับ part นี้ใช้ 2 เล่มนี้ค่ะ มาต่อกันที่ part สุดท้ายก็คือ TGAT 3 นะคะ สมรรถนะการทำงาน หรือว่าเราเรียกอีกอย่างก็คือหน้าที่พลเมืองนะคะ ก็มันจะมีหลาย ๆ part ที่เน้นการคิดวิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาของเรา อันนี้เรารู้สึกว่ามันติวจริงจังไม่ได้ มันมาจากแบบความคิดทัศนคติของเราล้วน ๆ เลย ไม่ได้บอกว่าวิธีแก้ปัญหาของเราถูกหรือผิดนะ แต่แค่บอกว่าวิธีแก้ปัญหาของเราอะตรงกับเฉลยไหม ซึ่งสำหรับเราเรามองว่าอย่าไปแคร์ว่ามันตรงกับเฉลยไหม เพราะไม่งั้นมันจะยิ่งทำให้ความคิดของเราอ่ะมันไม่เป็นความคิดของเราเว้ย เราจะไปพะวงว่าแบบความคิดของเราจะไปตรงเฉลยไหมนะ ซึ่งเราว่าอย่างนั้นนะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ part นี้หลาย ๆ คนบอกว่าปีเราปี 68อ่ะบทความยาวมากขึ้น ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกทำข้อสอบปีเก่าๆเลย แต่ถามว่ามันยาวไหมมันยาว มันยาวแบบยาวเลย ทีนี้วิธีการก็คือเราก็ต้องไปฝึกการอ่านให้มันชินนะคะ ฝึกอ่านข้อความยาวๆ ให้มันแบบให้มันซึมเข้าไปในสมอง การฝึกครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องฝึกอ่านบทความยาวๆจากข้อสอบนะ แต่ว่าเราไปอ่านอย่างอื่นก็ได้ ไปอ่าน fic ไปอ่านข่าว ไปอ่านบทความเนื้อหาที่เราสนใจ อ่านอะไรก็ได้เลยที่มันยาวๆ ให้เราฝึกแบบฝึกสแกนข้อความ ฝึกจับใจความให้ได้เร็ว พอคำถามมันมาปึ้ง เราก็จะได้ใช้ first thought ของเราในการตอบไปเลยว่า โอเค โจทย์ประมาณนี้เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง ต่อไปคือมันก็จะมี part ที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา ก็คือมันจะมีปัญหามาให้ แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งถ้าเราไปดู choice บางทีเนี่ยทุก choice ก็จะดูมีความเป็นคนดีหมดเลย ถูกไหมเราก็แบบ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยดูแบบน่าตอบไปหมดเลยทำยังไงดี เราแนะนำว่าให้ดูปัญหาเป็นหลัก คือไปดูก่อนเลยว่าไอ้โจทย์ที่เขาให้มา แก่นปัญหามันคืออะไร แล้วเราก็ไปดูว่า choice ไหนคือวิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด ตรงจุดแบบ แก้ตรงนั้นเลย โดยที่ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาทางอ้อม เพราะทางอ้อมมันก็อาจจะเป็น choice รองๆใช่ปะเราก็เอา choice ที่เป็นแบบ priority หลัก choice แรก แล้วมันก็จะมีอีก part ที่เป็น part แบบการจัดการอารมณ์ ก็คือมันจะมีสถานการณ์มาให้ แล้วก็จะดูว่าเราเลือกที่จะโต้ตอบยังไง ตรงนี้ก็จะมีความเป็นคนดีนิดนึงก็ต้องมีความประนีประนอมนะคะ จะไม่แบบไม่ไปตีบวกคนอื่น ไม่ไปเครียดแค้นโกรธโทษใครอะไรประมาณนั้น ก็พยายามตอบให้ใจเย็นแล้วก็เป็นคนดีนะคะ แล้วก็มันจะมีอีก part ที่เราสามารถตอบได้หลายข้อ คือในหนึ่งข้อเราสามารถเลือกได้มากกว่า1คำตอบ ไอ้ตรงนั้นอะก็ต้องไปดูดีๆ ว่าข้อไหนเราตอบได้คำตอบเดียว ข้อไหนเราตอบได้หลายคำตอบ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะแบบไม่ทันคิดก็คือ 1 ข้อมีได้หลายคำตอบ ไม่ได้แปลว่าข้อนั้นต้องมีหลายคำตอบนะทุกคน ฉะนั้นอาจจะต้องระวังหน่อยว่าแบบไปเจอข้อที่เขาบอกว่าตอบได้หลายข้อ แต่เราเจอคำตอบแค่ข้อเดียว เราก็แบบเฮ้ย เราควรจะหาอีกสักข้อไหมอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องไปหานะคะทุกคนมีหนึ่งข้อก็คือตอบได้แล้ว ไม่รู้ปีอื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าปีเราอ่ะมี ซึ่งในการเตรียม TGAT 3เราก็ใช้เล่มสีฟ้าเหมือนกันนะคะอ๋อลืมไปอีก part หนึ่งที่มีใน TGAT 3ก็คือมันจะมี part ที่เกี่ยวกับ community เกี่ยวกับสังคมของเราชุมชนต่างๆ มันจะอยู่ช่วงหลังๆข้อสอบแล้ว ซึ่งแบบคำถามบางข้อก็ใช้ความรู้ เรามองว่าถ้าปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปดีกว่า เพราะว่ามันเป็นส่วนน้อยของข้อสอบมากๆนะคะ เราไปเน้นแบบไอ้พวกการแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ย เออเราไปเน้นตอบตรงนั้นให้ดีก็น่าจะดีกว่า โอเค นอกจากหนังสือที่เราแนะนำไปเมื่อกี้เราก็ซื้อชุดข้อสอบด้วยนะคะ เราซื้อของเด็กดี PAT แล้วก็ซื้อของ TCASter ที่เราบอกไปตอนต้น เด็กดี PAT เราก็ซื้อชุดข้อสอบมาเพื่อเอามาลองทำแบบจับเวลานะคะ คือหนังสือที่ผ่านมามันจะเป็นหนังสือแบบฝึกมือใช่ปะแต่ว่าข้อสอบที่มีครบทุก part แล้วแบบเอาไว้จับเวลาจริงๆอ่ะก็ต้องเป็นพวกชุดข้อสอบแบบนี้เนาะเอาไว้ฝึกทำจะได้ดูว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ทีนี้มีอะไรที่เราควรรู้เกี่ยวกับข้อสอบ TGAT อีกไหมหนึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนเลยก็คือข้อสอบนี้มันคือ speed test นะคะ ทั้งหมดมันมี 200 ข้อ แต่ว่าเวลาเขาให้มา 180 นาที หมายความว่าข้อนึงอ่ะใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำโดยเฉลี่ย มันเป็น speed test สุดๆนะคะ บางคนก็อาจจะมีกลยุทธ์ว่าแบบเฮ้ยทำ part 1ก่อนแล้วค่อยไปทำ3แล้วค่อยไปทำ2อะไรเงี้ยสำหรับเราเราทำเรียง part ปกติก็คือทำ TGAT 1ก่อนทำ TGAT 2แล้วก็ทำ TGAT 3แต่ว่าใน TGAT 2อ่ะที่มันมีหลายๆ skill อ่ะเราจะเลือกทำข้อที่ทำเสร็จได้เร็ว ก็คือจะเป็นพวกพับกล่อง เป็นพวกดูรูป คิดเลขพื้นฐานอนุกรมอะไรเงี้ยเราจะทำตรงนั้นก่อน แล้วเราก็จะไปทำพวกภาษาไทยที่มันเป็น part ต้นๆ จับใจความ แล้วเราก็ค่อยไปทำ part สุดท้ายที่มันเป็น part วิเคราะห์โจทย์ แล้วก็ part พวกแบบความเพียงพอของข้อมูลหรืออะไรประมาณนั้น ก็จะเอาไปทำท้ายๆ ก็ลองไปดูว่าทุกคนอะทำ part ไหนได้เร็วที่สุดก็จัดอันดับดูนะคะ ส่วนข้อไหนที่ยังไม่มั่นใจก็วงไว้ก่อน ยังไม่ต้องแบบพยายามคิดขนาดนั้นก็ได้ ถ้าสมมติว่าข้อนั้นเราคิดไปประมาณ 50%แล้วเหลืออีกประมาณ 50%จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ระหว่างนั้นเราก็น่าจะตัด choice ได้บ้างแล้วถูกปะก็ลองตัด choice ก่อน แล้วก็วงไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ เพราะว่าวินาทีนั้นอะคือแบบ vision ของเรามันอาจจะยังมองไม่เห็นคำตอบ แต่ว่าถ้าเราไปลองทำข้อสอบประเภทอื่นก่อน ลองไปทำนู่นทำนี่มาก่อน แล้วค่อยกลับมาดู เราอาจจะเห็นคำตอบที่มันอาจจะแบบอยู่ตรงหน้าเราแล้วก็ได้ อย่างต่อมาก็คือเราแนะนำว่าในการฝึกทุกๆ ครั้งเลยนะ อยากให้ทุกคน reflect สิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้จากการทำข้อสอบนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าในการทำข้อสอบแต่ละครั้ง แน่นอนว่ามีข้อถูกก็ต้องมีข้อที่ทำผิดถูกปะสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไปดูว่าไอ้ตรงที่เราผิดอะเราผิดอะไร เราผิดเพราะเราอ่านไม่ดี เราผิดเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อน เราผิดเพราะเราโดนโจทย์หลอก ไปวิเคราะห์ว่าเราผิดตรงไหน และเราก็เขียนโทษเอาไว้ว่าโอเค เราผิดสิ่งนี้ ครั้งหน้าอย่าลืม เรามองว่าการฝึกโจทย์เยอะๆ โดยที่ไม่ได้กลับมาทบทวนความผิดพลาดของตัวเองอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ฉะนั้นทุกคนเน้นทำโจทย์แล้วกลับไปดูข้อผิดพลาด เพื่อที่เราจะได้ทำโจทย์ครั้งต่อไปให้ผิดน้อยลง เรื่อยๆ ต่อไปก็คือพยายามจด record ของตัวเองไว้ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อดูความก้าวหน้าด้วยเนาะว่า วันนี้เราทำได้คะแนนเท่านี้ที่ผ่านๆมาเราทำคะแนนได้เท่าไหร่ ก็จะได้ดูแนวโน้มคะแนนของเราได้มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการฝึกให้แม่นก็คือการมั่วอย่างมีหลักการนะคะทุกคน ไม่รู้จะมีช่องไหนพูดหรือเปล่านะ แต่ว่าเรามองว่าจริงๆการมั่วบางทีก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะ ลองดูแนวโน้มว่าคิดมาประมาณนี้ แล้วคำตอบน่าจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าไอ้การมั่วเนี่ยเอาไว้ไปเป็น choice ท้ายๆเลยนะทุกคน เราพยายามทำให้ได้ก่อน แล้วถ้ามันแบบเหลือเวลา 5 วิอะไรเงี้ย ตรงนั้นอะค่อยมั่ว โอเคนะ ก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือบางคนอาจจะถามว่าแบบฝึกแค่ไหนดีคะ ต้องทำวันละกี่ชั่วโมงคะคำตอบของเราก็คือฝึกไปจนกว่าเราจะเริ่มได้คะแนนตามเป้าหมายของเราค่ะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆแล้ว เราเน้นที่ตัวเราว่า progress ของเราไปได้เท่าไหร่ ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงเป้าหมายของเราอะค่ะหรือไม่ก็ถ้าเอาชัวร์ก็คือฝึกจนกว่าเราจะได้คะแนนมากกว่าเป้าหมายของเรา ฉะนั้นอะเน้นตัวเราเป็นหลักโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่างของเราก็คือเราจะไม่ได้เน้น TGAT 1 กับ TGAT 3 มาก เราก็จะไปเน้นที่ TGAT 2 มากๆ ซึ่งบางคน TGAT 2 อาจจะไม่จำเป็นต้องเน้นก็ได้ถูกปะฉะนั้นก็แล้วแต่คนเลยในการฝึกทำโจทย์เนาะก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความไม่ถนัดของแต่ละคนค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ นี่จบจริงๆแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวสอบ เราเชื่อว่าถ้าทุกคนฝึกฝนมาเยอะๆ แล้วเจอข้อสอบมาเยอะๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองในแต่ละครั้งอะเราเชื่อว่าทุกคนอะจะสามารถทำคะแนนออกมาได้ตามเป้าแน่นอนนะคะ ขอบคุณที่อยู่ดูจนจบนะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวมากๆแล้ว ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เย้